วิธีการผ่าน gate ใน Ragnarok Landverse ภายใน 13 ขั้นตอน ข้อที่ 1 gate จะเปิดทุกๆวันศุกร์และวันเสาร์เวลา 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม ข้อที่ 2 การจะเข้า gate ได้นั้นจะต้องมีบัตรผ่าน และโดยการทำ quest ทุกสัปดาห์ โดยบัตรผ่านนั้นจะหมดอายุทุกวันอาทิตย์ ดังนั้นเราจะต้องทำ quest ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เป็นต้นไป 3. quest มีให้เลือก 3 อย่างระหว่าง ตีมอนเลเวล 100 ขึ้นไป 8,000 ตัว จ่ายเงิน 3M หรือจ่าย 5 มะละกอ 4. พอถึงเวลาเปิด gate แล้วเพื่อนๆจะมีเวลา 5 นาทีก่อน gate เริ่ม ซึ่งสามารถเข้าที่หลังได้นะคะ แต่ว่าจะไม่ได้รับรางวัลประจำ gate นั่นเอง 5. เคลียร์ gate ตามเงื่อนไขต่อไปนี้ 6. gate ที่ 1 แบ่งคนไปยืนฝั่งซ้ายและฝั่งขวา โดยให้ฝั่งซ้ายมีอย่างน้อย 30 คนแต่ไม่เกิน 40 คน และฝั่งขวามีอย่างน้อย 20 คนแต่ไม่เกิน 60 คน เมื่อทำได้แล้ว เกมจะนับถอยหลัง 20 วิ และเราจะผ่าน gate แรกไปได้ ข้อ 7 gate ที่ 2 ขนย้ายลูกไฟสีฟ้าและสีแดงอย่างละ 100 ลูก โดย gate นี้จะมีลักษณะแผนที่ตามที่ฝนขึ้นให้นี้เลย โดยที่เราจะต้องเดินไปรับลูกไฟสีฟ้าหรือสีแดงมา แล้วเดินกลับมาฝ่าดงมอนและนำไปส่งให้ครบสีละ 100 ก็จะผ่าน gate นี้ไปได้ ข้อที่ 8 gate ที่ 3 ตีคริสตัล โดยที่คริสตัลจะเปลี่ยน damage ที่เราตีเข้าไปเป็น heal เป็นระยะระยะ ซึ่งจังหวะที่มันหยุด heal ก็ตี ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าคนเราเยอะพอเราก็ยิงรูดไปได้เลย มันหยุด heal เมื่อไหร่เดี๋ยวมันก็ตายเอง ข้อที่ 9 gate ที่ 4 ปกป้อง orb ที่อยู่ตรงกลาง โดยที่เพื่อนๆจะต้องแยกไป 4 มุม ไปคุยกับ NPC เพื่อช่วย heal orb และคอยกำจัดมอนที่พยายามโจมตี orb และไม่โจมตี orb ไปซะเอง พอ orb เลือดเต็มบอสใหญ่ก็จะเกิด เราก็รุมจัดการบอสแล้วเราก็จะผ่าน gate นี้ไปได้ ข้อที่ 10 gate ที่ 5 ตีตามลำดับ จะมีโปลิงหลายแบบหลายสี โดยที่จะมีตัวเลขอยู่บนหัวให้สังเกตดีๆ ดูให้ดีแล้วตีไล่ตั้งแต่ 1 2 3 4 5 เราก็จะผ่านไปได้ แต่หากตีผิดแล้วก็เราจะต้องเริ่มตีใหม่ตั้งแต่ 1 ข้อที่ 11 gate ที่ 6 ตีส่งแร่ เมื่อเราเดินขึ้นไปด้านบน map จะเจอกับแร่และ monster แบบสุ่มเกิด โดยที่เมื่อเราขุดแร่หรือเราตี monster เราจะได้รับ item คริสตัล ช่วยกันนำคริสตัลมาส่งที่หีบสมบัติให้ครบ 1,000 อันเป็นอันผ่านด่าน ข้อที่ 12 gate ที่ 7 กับบอส 2 ตัว ผู้เล่นจะถูกสุ่มแยกออกเป็น 2 ห้อง กำจัดบอสทั้ง 2 ตัวให้เรียบร้อยก็จะผ่านด่านนี้ไปได้ ข้อที่ 13 gate ที่ 8 Final Boss ผู้เล่นจะต้องยืนทั้งสองฝั่งให้ครบ 50 คนและรอ 20 วินาทีเพื่อเริ่มด่าน บอสสุดท้ายจะเกิดขึ้นมาแล้วเราก็รุมฆ่าได้เลย บอสตัวนี้จะมี skill ทำให้เราติดดำด้วยนะ อย่าลืมเตรียมชุดกันดำไว้ด้วยจะดีมาก พอจบแล้วเราก็จะได้รับรางวัล หากไม่ใช่ VIP ก็รับรางวัลตามนี้ แต่ถ้าเป็น VIP คุณจะเลือกได้ว่าคุณจะรับรางวัลแบบปกติ หรือจะจ่ายมะละกอเพื่อรับรางวัลคูณ 2 ด้วยก็ได้ จบไปแล้วนะคะกับวิธีการลง gate ภายใน 13 step ก็ฝากติดตาม Fon Gaming ไว้ด้วยนะ